ถามว่าเพี้ยมันมายังไง จริงๆเพี้ยเพี้ยชนิดเนี้ยเพี้ยแป้งเนี่ยที่มันมากับต้นละมุดเนี่ยมัน มันไม่ได้มาเอง บอกเลยว่ามันมันไม่ได้มาเอง มันจะมากับ สวัสดีครับผม สวัสดีคนที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีช่วงสายๆในบรรยากาศของสวนเกษตรผสมผสานครับ วันนี้ลมแรงอากาศดีครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไป ชมละมุดนะที่ผมปลูกไว้ก็มีหลากหลายสายพันธุ์ อันนี้นะครับนี่ดกมาก อันนี้ผมไม่แน่ใจสายพันธุ์นะว่าเป็นสายพันธุ์อะไรนะดกมากเลยละมุดน่าปลูกครับละมุดมันสามารถอ ออก ออกผลตลอดทั้งปีนะ แล้วก็ ดูแลไม่ยากแต่มันก็มีเรื่องของศัตรูนะครับศัตรู ของละมุดเนี่ยนะศัตรูพืชแหละ ที่เป็นปัญหาใหญ่ๆหลักๆเลยก็มีนี่แหละครับดูสภาพละมุดต้นนี้ นะ คือถ้าเราปลูกแบบ ปลอดสารไม่ได้ฉีดสารเคมีนะมันก็จะเป็นแบบนี้นี่นะครับดูนี่ ชัดเจนเลยนะเพี้ยนะเพี้ย ถามว่าเพี้ยมันมายังไงจริงๆเพี้ยเพี้ยชนิดเนี้ยเพี้ยแป้งเนี่ยที่มันมากับต้นละมุดเนี่ยมัน มันไม่ได้มาเอง บอกเลยว่ามันมันไม่ได้มาเอง มันจะมากับมด นี่แหละครับนี่เห็นมดไหมเนี่ย มดเป็นตัวพามันมาไอ้เพี้ยที่อยู่กับ ละมุดเนี่ยมดเป็นตัวพามันมา อ่ามันมาเพื่ออะไรก็คือมดเขาจะคาบมาจากพื้นแล้วก็ นะครับแล้วเอามาเกาะที่ ที่จุดอับแสงหรือว่าผลของละมุดเนี่ยคือช่วงช่วงตรงนี้ขั้วมันเนี่ยมันจะมี อ่า ลักษณะ จุดอับแสงนะครับเป็นที่อยู่ของเพี้ยเนี่ยพอมดคาบขึ้นมาปุ๊บเพี้ยก็จะขยายพันธุ์ออกลูกออกหลานตรงนี้ เพี้ยจะอาศัยดูดน้ำเลี้ยงจาก ใบแล้วก็ผลของละมุด ส่วนไอ้มดเนี่ยมันก็ทำหน้าที่ดูดกินน้ำเลี้ยงกินเพี้ยนี่แหละเป็นอาหารของมันนะครับมันเป็นของคู่กันมดกับเพี้ยเนี่ย มดหลายชนิดนะครับไม่ว่าจะมดอันนี้เป็นมดส้มเนาะแล้วก็มดคันไฟเนี่ยชอบมากชอบพามันมาเลย นี่ นี่ครับ นะถ้าไม่ได้ฉีดสารเคมีถ้าไม่ได้กำจัดมดเนี่ย แทบจะบอกเลยว่าว่าไม่ได้กินนะครับเนี่ย เห็นไหมแล้วมันก็จะเน่านี่เน่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแมลงวันทอง นี่ ก็ต้องมีสารล่อนะครับ ต้องมีสารล่อแมลงวันทอง คือ ถ้าไม่อยากให้มีเพี้ย เราต้องกำจัดมดทุกประเภทนะที่อยู่ใกล้ๆต้นต้นละมุดเรานะครับ เพี้ยไม่ได้มาเอง คือต้อง ต้องฆ่าเพี้ยว่างั้นเถอะ ถ้าไม่มีเพี้ยก็ปลอดภัยเรื่องของ ศัตรูพืชอีกอย่างหนึ่งตัวสำคัญเลยนะครับหนึ่งกำจัดมด สองเรื่องของแมลงวันทอง ก็ต้องจัดการมัน นะจัดการมันโดยสารล่ออันนี้คือสายอินทรีย์นะครับที่ไม่ใช้เคมีเนาะ ก็ต้อง กำจัดมดสามารถการกำจัดมดมันก็มีสารชีวพันธุ์อะไรต่างๆที่สามารถกำจัดได้อยู่แล้วก็เรื่องของเพี้ยเหมือนกันก็มีสารชีวพันธุ์นี่แหละ ที่สามารถกำจัดได้อยู่ นี่ของผมนี่ก็เป็นละมุดกระสวยมาเลที่ผมปลูกไว้นะอันนี้ผมก็ขยายพันธุ์ไปเยอะเห็นจะเห็นว่ากิ่งมัน อ่ามันหักไปคือผมทาบกิ่งแล้วก็มีเพื่อนๆสั่งไว้ผมก็ทำตามออเดอร์ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ